ลูกจายกับป้อเมีย เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่า ลูกจายกับป้อเมียเปิ้นตึงเล่าขานกันมาว่าลูกจายกับป้อเมียเนี่ยมันบ่ถูกกัน ลูกจายจะเยียะอะหยังอย่างใดก็เป็นบ่ถูกบ่ต้อง อยู่มาก็มีก็เรื่องระหองระแหงกันบ่ถูกชะตากัน มีอยู่วันหนึ่ง ลูกจายมันคิดใค่แก้แค้นป้อเมียมัน มันก็เลยจวนป้อเมียไปจ่อมเบ็ด
อีป้ออีป้อเฮาไปจอมเบ็ดกันปะ
ถ้าไม่ต้องไปที่ไหนไอ้ลูกชาย
แต่ตอนอีป้อไปจอมเบ็ดฟานนะ
ฟันมันอยู่ในแพะในดอยบุญมันจะมาจอมในบวกในหนองได้จะใจนี่
เออนี่อีป้อที่เฮากาเฮาจะไปจอมเมื่อป้อหันนี่ถ้าบ่ได้ฟานมานะเฮาตึงมาอยู่บ้านหลังนี้เลยละเฮาจะไปแล้วเนอะ
ทีนี้ป้อเมียมันก็ใค่หัน มันจะเป็นจะได้บะล้ำบะเหลือจอมเบ็ดฟานน่ะ ก็เลยตัดสินใจไปตวย เผื่อไปถึงหนองน้ำ ลูกจายมันก็เลยบอกป้อเมียว่า
มามาอีป้อมานั่งข้างหลังเฮานี่เฮาจะจอมแล้วนะ
แทนที่มันจะเอาเบ็ดไปจ่อมปะจ่อม มันก็บ่เอา มันเอาลูกดิ่งมัดใส่เจือกไนล่อนจ่อมลงน้ำบุ่นสักกำมันก็ควิดกันเบ็ดขึ้น ลูกดิ่งมันก็ติดใส่เบ็ดขึ้นมาไปใส่ป้อเมียมัน ป้อเมียมันก็เลยว่า
โอ้ยไอ้ยังน้ำเรือนี่เอาไอ้ยังมันถูกงอนยี่พ่อนี่
อีป้อจะไปเดือดกำเดียวฟานมันจะกินละฟานมันจะกินแล้วนะ
มันก็เอาจ่อมลงแหม เพื่อควิดแหมก็ติดง่อนป้อเมียมันแหมดังปุ๊บก่อน เอาเข้าเอาเข้าป้อเมียมันเจ็บเหลือแห้งทนบ่ได้
โอ้ไอ้ยังน้ำเรือนี่โอ้บ่เอาไม่บ่เฮ้ย
ป้อเมียมันก็เจ็บง่อนก็เลยเตียวปิกบ้านกำนี้ป้อเมียบ่ฮู้หรอกว่าลูกจายมันไปยิงเอาฟานในป่าในดอยลักเอามาไว้อยู่หิมหนองน้ำซ่อนไว้ในโขในเหล่าปุ่น เผื่อป้อเมียมันเตียวหนีปิกบ้าน มันก็เลยเปียเอาฟานเปอะเอาฟานติดหลังต่อยกันเมื่อบ้าน แล้วมันก็ว่า
นี่อีป้อถ้าอีป้อบอกเมื่อก่อนนะเฮาจะได้แหบเป็นสองสามตัวก็เนอะอีป้อเนอะ
โอ้ยจะไปหูจะได้ควิดติ๊กติ๊กอะเจ็บเงินก็เจ็บอยู่ถูกเงินอีพ่อดังป๊าบป๊บป๊บอันน่ะ
ป้อเมียบอกว่าลูกใจมันยิงฟานมาไว้ก่อนละอันนี้มันก็เลยแก้แค้นป้อเมียได้สมใจมันเปิ้นก็เลยว่า ลูกจายกับป้อเมียมันจะได้กระตึงบ่ถูกกันจะอี้แล